พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในการบรรเทาปัญหาสุขภาพอนามัย คือสายทานพระเมตตา บรรเทาทุกข์ร้อนจากโรคภัย ให้ประชาชนผู้ยากไร้ทุกหมู่เหล่า ในแผ่นดินไทย เมื่อ ยี่สิบ ปีมาแล้ว ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร ที่ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ มีราษฎรมารอเฝ้าเนืองแน่น แต่พระองค์ก็ทรงสังเกตเห็น นางแมรี่ตางเปา ชาวไทยภูเขาเผ่าขชิน ซึ่งป่วยเป็นโรคคอพอก
มันเจ็บหรือเปล่า แค่ออกมาที่ออกมาที่จ้ะ หมอชูฉัตร
อ๋อเป็น
ใหญ่
กอยเตอร์ปัจจุบันแน่แน่
ชื่อไหน
แม่เจ้าจะช่วยนะ แม่เจ้ามีหมอ
อันนี้สำหรับเขารักษาตัวนะจ๊ะเงินสำหรับ
พระราชินีไม่มาช่วยนี่เมลี่ก็อาจจะไม่อยู่แล้วมันปวดมากหลังจากพานี่ดีขึ้นมาก ดีขึ้นมากๆแล้วก็มีชีวิตใหม่ พระราชินีรักประชาชนเนาะรักมากๆแล้วก็มาช่วยพวกเรา
พระเมตตาอาทร และพระราชานุเคราะห์ที่พระราชทานแก่ราษฎรยากไร้ ซึ่งทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วย เปรียบได้ดังแสงที่ส่องสว่างให้พวกเขาได้พบชีวิตใหม่ ดังเรื่องราวของนางสุพรรณษาหนูสอน ชาวบ้านตรอกแคอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งป่วยเป็นโรคหัวใจรูมาติกตั้งแต่เด็กๆ
ก็ตอนนั้นอายุ สิบขวบค่ะก็ไปกับแม่นะคะเพราะว่าพระราชินีมาเสด็จมาที่ขอนหาดเขาถามว่าเป็นโรคอะไรบอกว่าเป็นโรคหัวใจต้องไปฉีดยาทุกเดือนนะคะก็เลยแบบไม่ค่อยมีค่าใช้จ่ายเนี่ยค่ะมัน ทางบ้านก็คือยากจนนะคะเขาก็เลยเขียนให้อะค่ะว่าเป็นเป็นคนไข้ในของสมเด็จอะค่ะคือไม่มีพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จมาในวันนั้นเขาคงไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองจะเป็นยังไงอะค่ะ
ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรและทรงงานในแต่ละพื้นที่ ทรงใส่พระราชฤทัยในการสอบถามทุกสุขความเป็นอยู่และอาการเจ็บป่วยของราษฎร
เด็กหญิงยุวดีมาสอนอายุหกปี ตาพิการมาแต่กำเนิดจ้ะทำศัลยกรรมตกแต่งซะ เขาไม่เห็นก็จริงแต่ว่าเขาจะ มีโอกาสในชีวิตมากกว่า
ปัจจุบันยุวดีมาสอนอายุ ยี่สิบหก ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
ก็ได้เข้ารับการรักษาค่ะ จากจากที่มองไม่ไม่เห็นก็ค่อยๆมองเห็นขึ้นบ้างนิดนึงค่ะ ท่านเป็นผู้ให้โอกาส เป็นผู้ให้ชีวิตใหม่ เป็นผู้ให้แสงสว่างค่ะ ถ้าไม่มีท่านอาจจะอยู่ในโลกที่มืดสนิทเหมือนแต่ก่อน
เช่นเดียวกับนางสมเพียรเยาวพันธ์ ที่ได้รับพระมหากรุณาให้ไปรักษาดวงตา
ได้ยินเสียงวันนั้นก็ ตื่นเต้นแล้วก็ปลาบปลื้มใจมากค่ะไม่ไม่นึกไม่ฝันว่าตัวเองจะได้ไปไปฟังเสียงท่านใกล้ๆขนาดนี้เลยค่ะที่ที่ไปรักษากลับมาก็ดีอยู่ค่ะดีขึ้นค่ะและต่อมาก็ไปมีโครงการเรียนนวดนะคะก็ไปนี่แหละค่ะก็ไปเรียนนวดชีวิตดีขึ้นนะคะไม่รู้จะพูดยังไงค่ะมันดีใจมากค่ะ
หลายชีวิตที่แม้นพิการด้านสายตา หลายชีวิตที่เคยทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บ พระมหากรุณาจะเป็นประดุจพลังอันอบอุ่น ให้พวกเขาก้าวเดิน และดำรงชีวิตต่อไป
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรมหอมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง
ในช่วงเวลากว่า หกสิบ ปี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร และบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในทุกภูมิภาคของประเทศ ไม่ทรงย่อท้อต่อความยากลำบาก ทรงใช้เวลาทรงงานอย่างยาวนาน บางครั้งจนค่ำมืด ทรงใส่พระราชฤทัย ในการพระราชทานความช่วยเหลือบรรเทาปัญหาเฉพาะหน้า ด้านสุขภาพอนามัย
ยังแข็งแรงยังเดินได้ไหมจ๊ะ
ตลอดจนการช่วยเหลือในระยะยาว ด้วยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย อันมีเป้าหมายหลักกล่าวคือ การพัฒนาคุณภาพชีวิตและการศึกษา การพัฒนาอาชีพ จนถึงการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสอน แนะนำข้าพเจ้ามาโดยตลอดถึงความสำคัญของป่าไม้ว่าป่าไม้ของไทยมีความสำคัญหลายประการคือเป็นต้นน้ำลำธารของแม่น้ำทุกสายในประเทศ และช่วยดูดซับน้ำไว้ในรากและใต้ดินกลายเป็นน้ำใต้ดินให้เราใช้ก็ขอให้พวกเรานี่ช่วยกันดูแลรักษาป่าไม้
ทรงฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าเพื่อรักษาต้นน้ำลำธารและแหล่งกำเนิดวัฏจักรชีวิต ป่าชายเลนเพื่อรักษาแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำต่างๆ ทรงส่งเสริมให้เกิดความเพิ่มพูน ของทรัพยากรอาหารในแม่น้ำและท้องทะเล ด้านพัฒนาอาชีพ ทรงมุ่งเน้นการสร้างแหล่งอาหารปลอดสารพิษ พร้อมไปกับการสร้างอาชีพ ด้วยโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง และโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ นอกจากนี้ ทรงสร้างอาชีพเสริมรายได้ ด้วยการทรงสนับสนุนงานหัตถศิลป์ตามภูมิปัญญาท้องถิ่น ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ ผลงานช่างฝีมือศิลปาชีพที่ทรงสร้างนั้น กระตุ้นเตือนให้คนไทยเกิดความภาคภูมิใจ ในความเป็นชาติและเป็นคนไทย เหนืออื่นใดทรงรักคนไทยและแผ่นดินไทย ทรงมุ่งหวังให้ชาวไทยทุกคน ได้ร่วมใจกันธำรงรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้
ขอให้ประชาชนชาวไทยมีความรักใคร่ปรองดองกัน จับมือกันเดินไปสู่ความเจริญก้าวหน้า แต่ก็ไม่ละเลยที่จะช่วยกันทนุถนอมแผ่นดินไทยให้คงอยู่ด้วยความเขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์